อายุ ยี่สิบเก้า เราทำงานอะไรมาบ้างคลิปนี้นะคะ เราก็จะมัดรวมทุกอาชีพเลยที่เราเคยทำมา ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานฟรีแลนซ์หรือว่าอาชีพเขาเรียกอะไรอะอาชีพเสริมละกันเนาะที่เริ่มต้นมาจากงานอดิเรกของเรา แล้วก็ต่อยอดเป็นรายได้นะคะ ก็จะมีโปรเจกต์ที่เคยทำแล้ว fail แล้วก็งานที่เออกำลังเริ่มทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นแบบ seed stage stage เริ่มต้นเลย เราก็จะมาแชร์ให้ฟังกันว่าเราหางานยังไง เราเราออกจากงานมาแล้วเราเริ่มต้นทำฟรีแลนซ์ได้ยังไง แล้วก็เราต่อยอดจากงานที่เป็น passion หรืองานอดิเรกของเราอะให้มีรายได้ขึ้นมาได้ยังไง ก็เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนที่กำลังจะเปลี่ยนงานกำลังอยากจะลาออกจากงานมาทำฟรีแลนซ์หรือว่าธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองเนาะหรือว่าใครที่อยากหารายได้เสริมก็มาฟังได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากงานแรกก่อนเลยนะคะ ที่เป็นแบบเราทำงานแรกเลยอะเพราะว่าตอนเรียนเราก็ไม่ได้ทำงานเนาะก็งานแรกที่เราเริ่มทำเราทำทำฟิตเนสเป็น reception หรือจริงๆเขาเรียกว่า customer service และตำแหน่งที่เราไปสมัครตอนแรกเลยทำไมเราถึงไปสมัครงานนี้เนาะแล้วก็เป็นงานที่แบบพ่อแม่เราไม่เห็นด้วยที่จะทำคนรอบข้างแบบจบมาแล้วจะทำงานนี้จริงๆหรอ แต่ถามว่าทำไมเราถึงทำเรามองว่าเงินเดือนมันไม่ได้สตาร์ทหมื่นห้าไว้สมัยนั้นอะคือตอนนั้นนะตอนเด็กๆอะเราจะมีความคิด mindset หนึ่งที่ว่า เอ้ย เราไม่อยากได้เงินเดือนหมื่นห้าเพราะเพื่อนเราที่จบไปใช่ปะเขาก็ไปทำงานแบบพวกแบบบริษัทอื่นๆ ซึ่งเป็นแบบพวกเซลล์อะไรเงี้ย ก็ได้ประมาณสตาร์ทสองหมื่นบวกค่าคอม แต่เราก็เลยแบบ เอ้ย เราไม่ชอบ standard หมื่นห้ากูจบมาต้อง ต้องแบบค่าเทอมไปแบบเยอะมากอะไรเงี้ย เราก็เลยไปสตาร์ทที่นี่เพราะว่าเงินเดือนเขาสตาร์ทประมาณแบบหมื่นเจ็ดหมื่นแปดซึ่งถามว่าตอนนั้นมันก็เป็น mindset ที่แบบผิดแล้วไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ เพราะว่าพอเราไปทำงานที่อื่นพอเราเปลี่ยนสายใช่ปะเปลี่ยนเป็นสายแบบออฟฟิศแล้วเราไม่เคยมีพื้นฐานตรงนั้นเลยอะเราก็เขาก็จะสตาร์ทหรือกดเงินเดือนเราอยู่ดี แต่ว่าตอนนั้นอะที่เราไปทำงานที่ใหม่อะมันโชคดีตรงที่ว่าเออหัวหน้างานที่เขาจะรับเราที่ขึ้นตรงกับเขาอะเขา fight กับบัญชีกับ เอช อาร์ ให้ว่าโอเคเขาให้สตาร์ทเท่าเดิม เพื่อจะแบบเออให้เราสบายใจอะไรอย่างเงี้ยโอเคก็เลยแบบเออเป็นเหมือนความคิดที่ตัดสินใจทางนั้นมันถูกแหละกันแต่จริงๆถ้าไปทำงานที่อื่นแล้วเขาไม่ยอมแล้วก็อาจจะต้องลด rate เงินเดือนมาอยู่ดี เพราะว่ามันไม่ได้ตรงสายงานกัน แต่ที่พ่อแม่หรือครอบครัวเรารู้สึกว่าเออไม่ค่อยเห็นด้วยที่จะให้ทำเท่าไหร่คือหนึ่งมันเหมือนเป็นเข้างานเป็นกะ ถ้ากะเช้าก็คือจะแบบเช้าเลยตีห้าอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้ากะกะกลางคืนกะช่วงบ่ายก็จะเข้าตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงแบบสี่ทุ่มห้าทุ่มอะไรเงี้ยโอเคค่ะมาต่องานฟิตเนสอะเราค่อนข้างรู้สึกว่ามันสบายสบายในเรื่องเข้างานละกันแต่เวลางานก็เราจะเน้นคุยกับลูกค้าเป็นหลักถ้าลูกค้าเยอะเราก็จะต้องจัดการกับอารมณ์ความเครียดของตัวเองเนาะเพราะบางทีลูกค้าก็จะมีหลากหลายแบบมากๆแล้วเราเป็นคนที่ฝึกเก็บต้องเก็บอารมณ์แล้วก็แบบได้ทักษะการพูดจากงานอันเยอะมากๆแต่สิ่งที่ยังแก้ไม่ได้แล้วตอนนี้ก็พยายามอยู่นะคะก็คือการ ควบคุมสีหน้าของตัวเอง ใครมีวิธีก็มาแชร์กันได้นะ ซึ่งพอเราทำงานที่ฟิตเนสอันนั้นใช่ปะมันก็จะมีช่วง gap เวลาที่เราว่าง เพราะว่าบางช่วงอ่ะบางเดือนก็จะเข้าเช้า บางเดือนก็จะเข้าบ่าย บางวันก็จะเข้าแบบคร่อมรอบ ก็คือเป็นช่วงเวลาปกติสิบโมงถึงทุ่มหนึ่ง ซึ่งบางวันอ่ะ มันจะว่างใช่ปะแบบบางเดือนก็คือเข้าเช้าทั้งกะบ่ายทั้งกะบ่ายทั้งเดือนเลยอะไรเงี้ย เราก็เลยผุดอาชีพที่สองขึ้นมาค่ะ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะก็คือคุยกับเพื่อนนะว่าแบบเอ้ยอยากได้อะไรได้เสริมอยากมีเงินใช้เพิ่มจะทำอะไรดีวะอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็เลยบอกว่าเออแกชอบสอนนี่ลองไปเป็นติวเตอร์ไหมแบบติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษรับติวให้นักศึกษานักเรียนอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบโอเคน่าลองเราก็หลังจากนั้นวางสายเสร็จแล้วก็ลองเลยโพสต์แบบ รับสอนแบบโปรไฟล์ตัวเองจบอะไรมาจากภาษามานะเอกภาษาอังกฤษภาษาจีนอะไรเงี้ยก็ลงไปแล้วก็ตอนนั้นเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเรื่องการพูดอะไรมากแต่แค่ เราเหมือนแบบเหมือนเป็นอ่อนหนังสือในเรื่อง grammar แล้วแบบติวสอบอะไรเงี้ยช่วงนั้นเป็นสอบ แกด แพท แล้วเราอ่ะ แกด ภาษาอังกฤษเราได้คะแนนดีไงเราก็เออไปติวพวกนั้นใช่ป่ะแล้วก็จะแบบพวก tense grammar อะไรเงี้ย หางานยังไงก็หาตามโซเชียลมีเดียเหมือนเดิมเลยก็ได้น้องมาจาก Twitter ตอนนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น X เนาะ แล้วก็พอหาใน Twitter ในกลุ่มเฟซอะไรเงี้ยค่ะก็ได้ลูกค้ามาซึ่งเป็นลูกค้าที่เราหาเองคนเดียวต่อมาเราก็ไปเจอพวกกลุ่มติวเตอร์ที่เขาเป็นนายหน้าอะไรเงี้ยเราก็หากับเหมือนดีลกับนายหน้าคนหนึ่งมาตลอดถามว่าดีไหมก็สำหรับเราเราว่าโอเคนะถ้างานที่เป็นแบบ นัก เอ่อนักเรียนจ้างครั้งเดียวเนี่ยหัวคิวมันก็จะน้อยหน่อยเราก็จะได้ค่าชั่วโมง เหมือนครึ่งครึ่งกับเขาแต่ถ้ามันจะคุ้มต่อ เด็กจ้างระยะยาวซึ่งเด็กแบบหลายๆคนที่เขามาติวเขาก็จะไม่ได้ครั้งเดียวอยู่แล้วเนาะเหมือนอันนั้นนะเขาเราก็จะโดนหักครั้งชั่วโมง ครึ่งหรือครั้งแรกนี่แหละเราจำไม่ได้แต่ว่าของเราพอต่อกับเขาไประยะสักระยะหนึ่ง เหมือนค่านายหน้าของเรามันจะถูกลงเราก็เลยว่าโอเคเราคุ้มเราไม่ต้องหาลูกค้าเองแล้วเหมือนเขาสกรีนมาแล้วว่าลูกค้าเนี่ยน่าจะ match กับความสามารถของเรา นะคะอันนี้ก็เป็นอาชีพที่สองโอเคต่อไป ก็เป็นงานที่สามเนาะงานที่สามคือตอนนั้นอะเราก็ เริ่มจากเปลี่ยนงานแล้วเพราะว่าอิ่มตัวกับฟิตเนสแหละ ก็เปลี่ยนงานไปหางานประจำตอนนั้นยังทำงานประจำอยู่ ก็มาสาย อ่า sales support sales support อันนี้เราก็หางานจาก recruiter นะคะเป็นบริษัท recruiter ญี่ปุ่นตอนเราเข้าไปเขาก็จะแบบมันให้สมัคร test ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบมีเหมือนคนดูแล recruit ส่วนตัวเราเขาก็จะช่วยเราเราหางานอะไรเงี้ยตอนไปสัมภาษณ์งานเขาจะสกรีนเรารอบนึงก่อนแล้วก็ไปสัมภาษณ์งานกับบริษัทซึ่งการทำงานที่เราหาของ recruit เนี่ยก็คือเราจะสัญญาขึ้นตรงกับบริษัทเลยไม่ได้เป็น outsource นะคะแล้วก็ต่อไปงานที่เท่าไหร่แล้วนะ อ่ะงานที่สี่ก็คือไปทำบริษัทเป็นงานประจำเหมือนเดิมแต่ไปทำงาน recruit ซึ่งอันเนี้ยก็ทำได้ยาวอยู่ ทำประมาณแปดเดือน แต่ก็รู้สึกว่า เออมันมีปัญหานิดหน่อยที่ทำให้รู้สึกว่าไม่อยากจะทำงานแล้ว เพราะต่อให้หัวหน้างานจะดีมาก เพื่อนร่วมงานจะดีสุดๆ แต่ก็รู้สึกว่ามันมีความรู้สึกที่ตื่นมาทุกเช้าจากปกติอยากจะไปทำงานแต่ตอนนี้มันมันไม่เหลือ mood ไม่เหลือไฟเหมือนเป็นแค่วิญญาณล่องหนล่องลอยที่รอเวลากลับบ้านอะเออ ก็เลยแบบโอเคตัดสินใจลาออกดีกว่า พอลาออกปุ๊บ เป็นการตัดสินใจลาออกที่กดดันมากแต่ออกแล้วสบายใจนะ แต่ก็มีความกดดันคือเราไม่รู้ไว้ว่าเราออกไปแล้วอะเราจะทำงานอะไรต่อ ทุกคนนึก feel ปะเออ แล้วพอเป็นอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าแล้วกูจะไปทำอะไรต่อดีวะ เราก็เลยหางานประจำอีกรอบหนึ่ง ซึ่งหางานประจำแล้วก็ไปได้เหมือนสตาร์ทอัพ ซึ่งเขาก็แบบให้เราทดลองงานก่อนหนึ่งเดือนเป็นโปรเจกต์ใหม่เลยนะ แล้วเราก็รู้สึกว่าหัวหน้างานก็ไม่ได้สามารถ support เราได้ขนาดนั้น แล้วก็เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ match ด้วยแล้วเราเงินเดือนอะไรเงี้ย ตอนนั้นได้เป็นรายวันในช่วงทดลองงาน แล้วก็ไกลมากอีก แล้วก็พอแบบสรุปเงินเดือนมาแล้วมันไม่ได้ตรงใจเรา เราก็เลยโอเค ออกไม่ทำแล้ว แล้วทีนี้ออกไม่รู้จะไปทำงานประจำอะไรอีกเพราะรู้สึกว่า fail กับงานประจำแล้วว่าไม่อยากจะทำแล้ว burnout สุดๆ คราวนี้เราก็เลยเกิดอาชีพใหม่ค่ะ ก็คือฟรีแลนซ์อืมเพราะว่ามันเป็นเหมือนบีบบังคับให้ฉันต้องทำอะไรบางอย่างแหละเพื่อให้หาเงิน เพราะเหมือนว่าถ้าไม่หาเงินมันก็ไม่ได้แล้วปะเพราะว่าต่อตอนนั้นอะเราอยู่บ้านก็จริงใช่ไหมแต่ว่าที่บ้านเขาก็เหมือนแบบมีการปรับค่าใช้จ่ายอะปรับค่าบ้านอะไรเงี้ยเขาเลยแบบอยากให้เราช่วยแล้วก็แบบโอเคฉันต้องหางานอะไรสักอย่างทำแล้วแหละเพราะว่าเงินเก็บมันก็ร่อยหรอขึ้นเรื่อยๆอะเออเราก็เลยแบบโอเคฉันจะทำอะไรดีวะตอนนั้นก็ไปนึกถึงงานที่เราจะทำอะไรได้บ้างแล้วก็ไปดูกลุ่มใช่ปะเราอะเราชอบงานเขียนมากเพราะว่าเราก็เคยฝึกงานนิตยสารแห่งหนึ่งแล้วก็แบบตอนนั้นมีถอดเทปได้แปลภาษาได้แล้วก็เขียนบทความแล้วก็เลยสร้าง portfolio ขึ้นมาเลยค่ะ พอร์ตที่เราทำตอนนั้นนะมันยังไม่ได้เป็นพอร์ตหน้าเว็บจริงจังด้วยเป็นแค่แบบเขียนงานใน Microsoft Word อะแล้วก็ไปแปะแบบเออถ้าใครจะส่งดูอะก็ส่งไฟล์นั้นให้เขา แล้วก็ไปเขียนตามเว็บพวก Sita Cafe ตอนนั้นมาใหม่ๆเลยเราก็แบบไปเขียนงานในนั้น แล้วก็ทำเป็น portfolio แล้วก็แปะแปะแปะลิงก์ให้ให้คนที่แบบมาดูงานมาจ้างงานเรา เสร็จแล้วก็หางานยังไง หางานผ่านอ่าโซเชียลมีเดียต่างๆ ตอนนั้นก็จะมี Twitter เนาะที่ยังไม่เปลี่ยนเป็น X นะคะ แล้วก็จะเป็นกลุ่ม Facebook ตามกลุ่มพวกแบบเดี๋ยวเราแปะกลุ่มให้ให้ เออจะเป็นพวกแบบฟรีแลนซ์บทความอะไรพวกเนี้ยเราก็โพสต์ไปปุ๊บเราทำอะไรได้บ้างเรารับตอนนั้นรับทุกอย่างเลยนะตั้งแต่แบบเขียนบทความ ถอดเทป เออถอดเทปอะเพราะมันจะมีเด็กแบบงานวิจัยแบบพวกเด็กที่เขาทำวิจัยเขาก็จะมาจ้างให้ถอด อันนั้นก็จะได้เป็น job ๆใช่ป่ะแล้วก็มีเหมือนบางคนเขาก็จะมาจ้างให้แปลเทปไอ้แปลแปลซับไตเติลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยก็คือรับเรารับหมดรับทุกอย่าง นะคะแต่ว่า ลูกค้าที่เรารับอะส่วนใหญ่จะได้เงินหลักๆมาจากการเขียนบทความการเขียนบทความลงเพจอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกก็ rate ก็แบบถูกมากแบบร้อยสองร้อยแต่ว่าเรา เหมือน ดีลที่เราได้มาคือเขาต่องานกับเราเรื่อยๆเราก็เก็บเป็นประสบการณ์อย่างน้อยก็คิดว่าเออมันมีงานเยอะต่อเนื่องทุกเดือนอะไรเงี้ยมันอารมณ์ฟรีแลนซ์ประจำให้เขาก็รับประมาณสี่ห้าเจ้าใช่ไหมเสร็จแล้วก็ เหมือนมีพอแบบอ่ะหางานเองจากกลุ่มด้วยแล้วก็ถ้าเขามีกลุ่มแบบเปิดรับผู้บริษัทอะที่เขามาจ้างฟรีแลนซ์อย่างเงี้ย เราก็รับเราก็ไปหาดู rate ที่แบบเราพอใจหน่อยแล้วก็เป็นแบบเหมือนฟรีแลนซ์ประจำอะไรเงี้ยเราก็สมัครกรอกทำ test ไป ก็ได้มาสองสามที่แล้วพออยู่ตัวปุ๊บเราทำประมาณได้ไปปีนึง เราก็ไปทำแบบเริ่มทำกับบริษัทแหละ ก็มีบริษัทที่เขายุติพาร์ทไทม์แล้วเขาหางานประจำแล้วก็เลยแบบเออส่งเรซูเม่ไปส่ง port อะไรเงี้ยแล้วก็ได้กลับมาทำงานประจำอีกครั้งซึ่งอันเนี้ยก็ทำยาวเลยประมาณสี่ปีซึ่งตอนที่ทำใช่ปะคือมันก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ส่วนมาปีสุดท้ายเนี่ย เราก็ มีปัญหาเกิดขึ้นก็คือแบบ เออมันเป็นเหมือนน่าจะมีปัญหาทางบริษัทแหละคือเขาก็แบบไม่ค่อย ตรวจงานให้เราเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเราก็แบบเออมีแบบนู่นนั่นนี่ใช่ไหมเราก็เลยแบบจนเราทำให้เรากับน้องในทีมคุยกันว่า เออแบบจะเอายังไงดีจะออกกันไหมแล้วคือน้องก็อยากจะออกเราก็รู้สึกแบบไม่อยากทำงานแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออตัดสินใจลาออกนะคะซึ่งก่อนลาออกถามว่าตัดสินใจยากไหมทำไมตัดสินใจเร็วจังแบบไม่ถึงสองอาทิตย์ด้วยซ้ำก็คือแบบเซ็นใบลาออกแล้ว เราก็ตอบว่าเราตัดสินใจไม่นาน เพราะว่าเรามีธงเขียพิมพ์เขียวไว้แล้วว่าเออเราจะออกแน่นอนแต่แค่เราอะเป้าหมายเรายังไม่ชัดเราก็เลยมาดูกับตัวเองว่าเอ้ยถ้าเราออกมาเงินเก็บที่เรามีกับเงินก้อนสุดท้ายที่เราจะได้จากงานเนี้ยถ้าเราไม่มีเงินเข้ามาเลยเราจะอยู่ได้กี่เดือน แล้วตอนนั้นเราคำนวณของเรามันถ้าเราใช้ประหยัดประหยัดเลยอะ มันได้อีกสองสามเดือนแล้วเราก็แบบไปคุยกับพ่อแม่ว่า เออถ้าเราจะออกจากงานอะโอเคไหมแต่เงินที่เราจะให้เขามันอาจจะน้อยลงหน่อยเหลือแบบจะยังให้ไม่ได้นะเขาก็แบบโอเคเราก็แบบตัดสินใจเลย แล้วก็แต่ก่อนตัดสินใจเราก็ play safe ไปนิดนึงใช่ปะเพราะว่าตอนทำงานประจำแล้วก็มีแบบฟรีแลนซ์มีอาชีพนู่นนี่แบบจุกจิกแต่คือเราปีเนี้ยเราไม่ได้ทำแล้วเพราะเรารู้สึกว่างานมันค่อนข้างเยอะแล้วก็เราอยากจะไปโฟกัสกับ งานส่วนตัวเราด้วยเนาะก็เลยเออหยุดไปแต่ว่าพอมันมีเรื่องเนี้ยเราก็เลยถามทักไปถาม connection เก่าที่เราเพิ่งออกจากเขามาว่าเออตอนเนี้ยยัง รับคนทำงานอยู่ไหม เขาก็บอกว่าเออเขายังรับอยู่ เราก็เลยโอเค เขาบอกว่าเออเดี๋ยวเขาว่าส่งงานมาให้เดือนหน้านะ ก็คือเดือนที่แบบเราออกจากงานพอดีเพราะตอนเดือนเนี้ยเขาส่งงานให้ฟรีแลนซ์หมดแล้ว แล้วก็แบบโอเค เราก็แบบ เออต่อมันน่าจะมีพอมีเงินแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาเป็นงานประจำหรืองานฟรีแลนซ์ใหม่ๆก็ได้ เราก็เลยตัดสินใจลาออกนะคะ ซึ่งเราก็แบบใช้วันลาไปเลย วันลาหมดทุกอย่างตั้งแต่วันที่เราเซ็นใบลาออกใช่ปะ ก็เออมันก็เลยมีเวลาให้เราหางานเพิ่มอีกนิดนึงเว้ยแล้วก็หา หางานอะไรบ้าง เราหาฟรีแลนซ์ แล้วก็มีหาแบบ งานประจำที่เรารู้สึกว่าเออมันน่าสนใจไม่ไกลจากบ้านมากหรือเป็น work from home อะไรเงี้ยก็หาไปส่งไปประมาณสองสามที่ที่เราคิดว่าเราโอเค แต่ก็มีได้สัมภาษณ์ได้ทำ test แต่ก็แบบเออไม่ผ่านอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเครู้สึกว่า เออมันแบบอาจจะยังไม่ใช่ทางงานประจำปะวะแล้วก็ตอนนั้นรู้สึกว่าเออไม่อยากจะทำงานประจำแล้วด้วย ก็เลย ละหางานพวกแบบรีวิวสินค้าแทนอะไรเงี้ย เออแล้วก็มี มีหาแบบฟรีแลนซ์ก็ไปเจอฟรีแลนซ์อีกที่หนึ่งใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่า เออเรา rate อะไรโอเค แล้วก็ทำ test แล้วสรุปว่าได้ ได้ช่วงเดือนกรกฎาเราก็เลยทำกับเขามาเรื่อยๆ ก็เลยเป็นช่องทางหลักของเราฟรีแลนซ์ส่งงาน ถ้าถามว่าแล้วเราทำอะไรต่อนะคะ เราก็มีอาชีพที่เราผุดขึ้นมา แต่อันเนี้ยทำมาตั้งแต่ตอนทำงานประจำแล้วก็คือเป็น Content Creator นะคะแล้วก็ทำช่องเนาะตอนแรกก็จะเริ่มต้นมาจากคลิปสั้น ดูดวงอ่ะ อาชีพต่อไปก็คือ Content Creator แล้วก็เป็นหมอดูค่ะ แต่เป็นหมอดูพาร์ทไทม์แล้วกันเนาะ ก็ อาชีพนี้มันเริ่มขึ้นมาได้ยังไง อาชีพนี้บอกว่าเราเริ่มมาจากตอนนั้นอะเราเป็นคนที่ชอบดูดวง เราดูดวงมาแบบทุกศาสตร์แล้ว แล้วเราก็แทบจะดูดวงแบบเยอะมากๆ โดยเฉพาะเรื่องความรักใช่ปะเพราะมันมีช่วงหนึ่งที่เราไม่สมหวังในความรักเลย แล้วก็แอบชอบ เขามาแบบหลายปีมากๆอะไรเงี้ย ก็เลยดูดวงหนัก หลังจากนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเออแล้วเราก็เคยมีรับปรึกให้คำปรึกษาคนใน Twitter อะไรเงี้ย เออเราก็เลยรู้สึกว่า เออหรือแบบ ถ้าเราดูดวงด้วยมันอาจจะได้เงินด้วย แล้วก็ได้ช่วยเหลือคนด้วยได้คุยกับคนเราก็เลย เออมาลองทำคลิปดีกว่า แต่ตอนแรกอะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเป็นอาชีพอะไรนะแล้วก็พอลงคลิปไปใช่ไหมก็เหมือนอยากทำช่อง อยากทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำ Pick a Card เริ่มจาก Pick a Card เสร็จแล้วก็มีคนทักเข้ามา ซึ่งอันเนี้ยขอมาความน่ารักของลูกดวงเนาะมันจะมีแบบช่วงลูกดวงคนแรกๆอ่ะ คือเขาอะ ทักมาจากเลมอนเอกเว้ยแล้วก็เขาก็ทักมา มันจะมีลิงก์ไอจีส่วนตัวเราใช่ปะ แล้วเขาก็กดมาที่แบบไอจีส่วนตัวเราแล้วคือของตอนนั้นอะมัน private เขาก็เลย กดไปที่ลิงก์ลิงก์เพจของเราตอนนั้นเป็นเพจวาดรูปตอนนั้นยังไม่มีเพจ ดวงใช่ไหม ทีนี้เขาก็ทัก ดี เอ็ม มาใน ไอ จี วาดรูปเราว่าแบบเออสนใจจะดูดวง เราก็เลยให้เขาไป เออคุยคุยกับเขาต่อในในช่องทางที่เป็นช่องของดูดวง ซึ่งแบบน่ารักมาก ขอบคุณมากเลยอะค่ะ เป็นลูกค้าเจ้าแรกเลยที่เออทำให้เราคิด rate ดูดวงขึ้นมาในตอนนั้นเลย ซึ่ง rate ของเราก็จะไม่แพงราคาแบบน่ารักมากหลักสิบทุกคนแบบเออคำถามว่าจะมันอยู่ที่หลักสิบแล้วก็ถ้าเป็นหลักเออถ้าเป็นแบบ call ก็จะอยู่ที่หลักร้อย แต่ว่าหลักแบบ call ก็จะต้องดูคิวนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีเราไม่ได้เปิดรับเยอะเท่าไหร่ อืม แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มต่อยอดมาเป็นคลิปที่เกี่ยวกับเหมือนพูดหน้ากล้องเป็นคลิป เล่าความรักความเชื่อสายมู ซึ่งคลิป mass mass ตอนนั้นจะเป็นอะไรนะคู่กรรมอะไรพวกเนี้ย soulmate ถ้าใครบางคนอาจจะทันหรือเปล่าไม่มั่นใจ แต่ช่วงนั้นคลิป mass มาก มันก็ต่อยอดมาจนถึงตอนนี้ ก็จะมีแบบหลากหลายคอนเทนต์มากเกี่ยวกับความรักพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้เราก็กลับมาโฟกัสที่คลิปยาวด้วย ซึ่งคลิปยาวก็เพิ่งเริ่มทำได้ไม่นานเนาะ ก็จะเป็น YouTube ที่เออเราก็กำลังอยู่ใน stage ที่แบบปั้นช่องให้เปิดรายได้ได้อยู่นะคะ ก็ถ้าใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ฝากฝาก support กำลังเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยเนาะ โอเค แล้วก็ อ่ะพอหลังจากอาชีพสองอาชีพนี้ที่รู้จักกันไปแล้วนะคะ ก็ มีอีกอาชีพหนึ่งด้วย ซึ่งเราจะ รวมทุกโปรเจกต์ที่เราทำอยู่ เรียกว่า อาชีพแม่ค้าออนไลน์ละกัน อ่ะหรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าธุรกิจส่วนตัวก็ได้ ซึ่งช่วงที่เราทำงานประจำ เราก็เคยมีทำธุรกิจกระเป๋า เป็นกระเป๋าแฟชั่นนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ ซึ่งล็อตแรกอ่ะมันมีทำไว้เว้ยทำกับโรงงาน ก็คือออกแบบอะไรเองหมดเลย แล้ว เออแบบออกแบบอะไรเองหมดเลยใช่ไหมเราก็ แต่ใบแรกอ่ะตอนโปรโมทอ่ะ เราโปรโมทก่อนของมา ซึ่งนานพอสมควรแล้วตอนนั้นอ่ะ ราคามันค่อนข้างสูง ตอนแรกคนเหมือนฟีดคนสนใจค่อนข้างเยอะแหละ แต่พอออกจริงแบบเรารู้ราคาอะไรเงี้ย เออราคามันสูงมันหกร้อยห้าสิบซึ่งตอนนั้นเราก็ลดมาแบบเยอะลดมาแบบยอมขาดทุนเลย แต่ก็ยังขายไม่ออกเพราะเราไม่ค่อยได้โปรโมทด้วย แต่ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากไป support กันด้วยนะคะ มีใน มีในแบบแอปส้มแอปแล้วก็แอปรุงนะคะ ต่อไป พอหลังจากที่กระเป๋าใบแรกล็อตแรกอะเรารู้แล้วว่าเออมันน่าจะขายไม่ได้แล้วแต่เรายังอยากทำอยู่ใช่ปะเพราะอุตส่าห์สร้างแบรนด์มาสร้าง ไอ จี มา เราก็เลยตัดสินใจทำ เหมือนซื้อจักรมาลงทุนกับซื้อจักรหัดเย็บผ้า แล้วก็จนได้เป็นเย็บกระเป๋ามา ซึ่งเดี๋ยวเราเอาให้ดูว่าเป็นกระเป๋าแบบเดี๋ยวเราขึ้นขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเนาะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ กับอืมเป็นกระเป๋าทำก็แบบเป็น pre-order แต่ก็ทำได้แบบนิดๆหน่อยๆขายไปได้ประมาณแบบ ห้าใบสิบใบอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้ขายแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าเออมันใช้เวลาในการทำแล้วก็ลูกค้าจะต้องรอนานอะเราไม่ได้ว่าง มีเวลาทำต่อเยอะก็เลยเออพับไปก่อน แล้วก็ตอนนี้นะคะ หลังจากที่ออกจากงานประจำมาเต็มตัวมาทำฟรีแลนซ์แล้ว เราก็อาจจะมีแบบพอ manage เวลาเองได้อะเราก็เลยตัดสินใจที่จะคลอด คลอด product ใหม่นะคะ ก็จะเป็นสายที่แบบ เออเป็นเหมือน งานไพ่ทาโร่อันนี้ก็จะ spoil ทุกคนหน่อยแป๊บนึงนะ ขอ เราขออนุญาตเปิดให้ทุกคนดู เพราะว่าแบบอยากอวดมากๆ นะคะ ก็จะเป็น อันนี้ไม่มั่นใจว่าทุกคนเห็นกันไหม แบบว่าเป็นไพ่นะคะแนวจิบบี้ก็ใครที่ชอบไพ่ชอบงาน art ก็ฝากนะคะ ฝากแบบเออน่าจะออกได้แบบปีหน้าปีหน้าแหละ แล้วก็จะมีแบบโปรเจกต์แบบสติกเกอร์อะไรเส้นน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็โปสการ์ดที่แบบจะทำต่อด้วยเนาะก็ทำลงโปรโมทในพวก TikTok ไอ จี แล้วก็เดี๋ยวจะมีร้านในแอปส้มนะคะ ก็ใครชอบเนาะก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็ support เราด้วยนะคะ อืมก็มีประมาณนี้แหละ สิ่งที่เราทำทั้งหมดในตอนนี้ นะคะแล้วก็อาจจะมีอนาคตอาจจะมีคลอดโปรเจกต์อะไรบางอย่างอีกขึ้นมาที่เราคิดว่า เราทำแล้วมันสะดวกกับเราแล้วคนอื่นอ่ะก็น่าจะอยากได้สิ่งนี้เหมือนกัน หรือบริการ service อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะมีมา support ทุกคนมาแบบเออให้ทุกคนช่วย support นะคะ โอเค ก็มีประมาณนี้ในคลิปนี้ ใครมีความเห็น ยังไงหรือมีคำถามอะไร หรือทำงานอะไรอยู่แล้วอยากจะมาแชร์กัน หรือจะจะแบบ เออมาขอคำปรึกษาอะไรเงี้ยก็หรือมีคำถามก็คอมเมนต์มาได้ หรือใครถ้าอยากให้ทำคลิป แบบเจาะจง part แบบฟรีแลนซ์ธุรกิจหรืออะไรเพิ่มเติมอ่ะ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ คือเราจะมีเล่าแหละ แต่ถ้าแบบใครขออะไรมาก่อน เราก็จะ หยิบยกเรื่องนั้นมาเล่าก่อน โอเค คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย